ก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ จะ มาสอนทำสะพานสวยๆในเกม Minecraft วันนี้ก็จะมาสอนทำสะพานสวยๆใน เกม Minecraft ทำไม่ได้ยากมาก อันดับแรกเข้าเกมแล้วก็เลือกโลกที่อยากจะสร้าง จะสร้างบนบกหรือในน้ำก็ได้ แล้วก็รอมัน แล้วเราก็รอมันไปยาวๆเลย พอเข้ามาแล้ว สะพานจะเป็นแบบนี้นี่ ให้เอา แคมป์ไฟ หรือถ้าจะตกแต่งเอารั้วมาได้ เอารั้วกับโคมไฟมาได้ เอาแคมป์ไฟกับ พวกขุดดินอันนี้ เอามาวาง แล้วหาที่ที่อยากจะสร้าง เอาตรงนี้เลย มันต้องมีไอ้บล็อกรองก่อนมันถึงจะ สร้างได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใต้น้ำแต่มันลอยน้ำ ว่าสะพานมันลอยน้ำ เขาวางบล็อกแป๊บ เดี๋ยวตัดไปตอนวางบล็อกเสร็จเลยดีกว่า พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาแคมป์ไฟ วางตรงบล็อกที่เราวางเอาไว้ทำสะพานแล้วเราก็ เอาวันเนี้ยที่พวกขุดดินเนี่ยมาวาง แล้วเราก็กดตรงนี้มันก็จะหายไป แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ พอเราวางเสร็จแล้วให้ เรา ให้เอารั้วอันนี้ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้มันจะสวย ใครจะไม่ใช้ไม่ใช้ก็ได้ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เดี๋ยวใครจะทุบบล็อกข้างล่างก็ทุบได้ หรือใครจะไม่ทุบก็ได้ แต่ว่าทุบไม่รู้จะสวยหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะสวย บล็อกเดี๋ยวค่อยทุบทีหลัง แล้วเราก็ใส่รั้วเข้าไป โอ้ย แล้วเราก็วางไปยาวๆเลย ไอ้แม่น้ำฝั่งนี้ที่เอามาทำเป็นตัวอย่างมันจะยาวกว่าอันเดิม ก็ให้วางไป วางไปเรื่อยๆ ใครขี้เกียจดูก็ข้ามเลย เพราะว่าโคตรนาน ใครไม่อยากดูขี้เกียจดูก็สามารถข้ามไปดู ข้ามไปเลย ถ้าใครไม่อยากดูนาน ก็ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย หรือถ้าไม่อยากดูก็ปิดคลิปไปซะ ใครไม่อยากดูก็ปิดคลิปไปเลย แล้วก็วางมาเรื่อยๆ ใครขี้เกียจดูก็รอได้ ต้องวางแป๊บหนึ่ง แล้วก็วางไว้เรื่อยๆเป็นยาวๆเลย ใครจะทำเสาก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ ตามใจเลย อยากทำแบบไหนตามใจเลย เราก็วางมาอย่างนี้เรื่อยๆ วางมาเรื่อยๆ คลิปนี้2 นาที เอาวางมา เอาวางไป วางไปเรื่อยๆ ใครอยากใส่เสาก็ได้แต่ คลิปนี้ไม่อยากใส่เสาเพราะว่า ไม่อยากใส่แล้วมันขี้เกียจทำคลิปแล้ว ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ครั้งนี้จะไม่ใส่ วางไป จะใส่เสาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ตกแต่งตามใจ มันวางยาก โอ้ พอเราทำเสร็จแล้วจะตกแต่ง แบบไหนก็ได้จะเอาต้นไม้มาปลูกก็ได้ แล้วเราก็ วางตกแต่งไป อันนี้ใช้โคมไฟตกแต่ง เพราะว่าไม่อยากตกแต่งอะไรมาก ก็จะได้เป็นสะพาน อันนี้มีเสาก็จะแบบนี้สวยๆแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่เสามันก็เลยเป็นแบบนี้ จบคลิปแล้วไป